อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้อีพ่อเพิ่นมาดักเอากุ้งค่ะ กุ้งฝอยตัวน้อยๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง ตัวน้อยๆ ใสๆ เอาไปเฮ็ดก้อยกุ้งเต้นค่ะ ใส่บักกอกบักนาวแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง มาเอาอยู่หนองเจ้าของนี่ล่ะค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะ อันนี้ก็ย่างลงมาจากบ้านประมาณ 300 เมตรค่ะพี่น้อง บ่ไกลค่ะ มีทั้งกุ้งหอยปูปลาเลยค่ะ ได้กินเบิดปีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็มาเอาผักหอมค่ะ ผักหอม ผักชี หอมเปรย์ ไปใส่ก้อยกุ้งค่ะพี่น้อง ผักกับก็สิมีผักเม็ก ผักกะเดาค่ะ ผักหนอก ผักกาดหิน เป็นผักที่อยู่ในบ้านเลยค่ะ ปลูกเลาะบ้านค่ะพี่น้อง เป็นผักสวนครัวนะคะ อันนี้ผักชีค่ะ หรือว่าหอมป้อมค่ะ เก็บสะระแหน่นำพี่น้อง แต่ว่านี่จะเป็นผักหอมเปรย์เด้อค่ะ หรือว่าผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อยค่ะ เอิ้นได้หลายแบบ บางเทื่อก็เอิ้นว่าหอมห่อค่ะพี่น้อง อันนี้ล้างผักหนอกค่ะ กุ้งฝอยนี่เฮ็ดได้หลายเมนูเนาะจ้า เฮ็ดก้อยก็ได้ค่ะ ตำแบบแจ่วก็ได้ค่ะพี่น้อง คั่วเกลือก็แซ่บค่ะ หรือว่าแกงก็แซ่บค่ะ ตำแจ่วกุ้งกับก้อยกุ้งก็ใส่คล้ายๆ กันล่ะค่ะ ตัวกุ้งนี่เอามาล้าง เอาขี้เหงื่อออกก่อนค่ะ เพราะว่าเราใส่ดักมานี่ ใส่หรือว่าส่อนมาก็คือกันค่ะ มันจะมีขี้เหงื่อค่ะพี่น้อง เศษใบไม้จั่งซี้ค่ะ ก็มาคัดออกแล้วก็ล้างหลายๆ น้ำค่ะ กุ้งสดๆ ตัวใสๆ เลยค่ะ ผักหอมที่ใส่ในก้อยกุ้งค่ะ ก็จะมีต้นหอมเนาะค่ะ ต้นหอม ผักชี หอมเปรย์ค่ะ สะระแหน่ หอมแดง บักพริกพี่น้อง ซอยใส่ค่ะ พริกสด พริกสดที่เป็นสีแดงๆ นี่ล่ะจ้า พริกบ้านหรือพริกจินดาก็ได้ค่ะพี่น้อง เพิ่มทั้งสีสัน เพิ่มทั้งความเผ็ดค่ะ ถ้าเกิดไผบ่มักกินดิบก็คั่วได้ค่ะ ก้อยแล้วก็เอาไปคั่วได้คือกันค่ะพี่น้อง อันนี้ผักกินกับก้อยกุ้งเนาะจ้า ผักกาดหิน ผักเม็ก ผักกะเดา ผักหนอกค่ะ ส่วนผสมเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หั่นใส่ได้เลยค่ะพี่น้อง บีบบักกอกใส่ก่อนค่ะ แล้วก็เอาผักหอมทุกอย่างลงไปค่ะ เครื่องปรุงนี่สิมีพริกป่น ข้าวคั่ว ชูรส น้ำปลาค่ะ แล้วก็เกลือค่ะพี่น้อง บีบบักนาวใส่ค่ะ ปรุงแบบเดียวกับตำกุ้งเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าก้อยนี่เพิ่นบ่ได้ใส่ปลาร้าค่ะ ถ้าตำนี่ใส่อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ถ้าไผมักอยากใส่ตอนก้อยนำก็ได้ค่ะ เฮ็ดได้หลายแบบ ปรุงได้หลายสูตรเนาะค่ะ ตามความชอบค่ะพี่น้อง แต่ว่าส่ำนี้ก็หอมค่ะ หอมบักนาว บักกอก หอมผัก ผักหอมที่ใส่นี่หอมหอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้น เต้นดองๆ เลยค่ะ กุ้งสดๆ จากหนองหลังบ้านค่ะ แซ่บๆ เด้อจ้าพี่น้อง หอมค่ะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ สวัสดีจ้า